ไปสแกนดูกรณีของ MSCI สักนิดหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยช่วงปิดตลาดของบ้านเราจะมีการทำ rebalancing
ครับ
เอ่ออย่างที่คุณกันธราพูดถึงช่วงต้นรายการบอกรอบนี้เท่เลย
อืม
ไม่มีหุ้นไทยเข้าเลย มีแต่ออก
<laughs> ใช่ครับ
นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการประชด
อ่า
ประชดประชันสักนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มีนัยยะของการประชดประชันจริงๆ แต่ก็เป็น เป็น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 ลีลาท่าทาง
ครับ
แล้วก็อาจจะ ใช้คำพูดในลักษณะนี้เนี่ยเป็นเครื่องบ่งชี้นะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นไทยมันก็ผันผวนจริงๆนะมันมีปัจจัยลบมากกว่าปัจจัยบวก
อ่าใช่ ครับ
แต่ดูจากองค์ประกอบแวดล้อมทั้งหมดแล้วเนี่ยครั้งนี้นะฮะสำหรับการทำ rebalancing ของ MSCI น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่จะมีการปรับลดน้ำหนักหุ้นไทย
เป็นกรรมเก่า
อ่ามันเป็นกรรมเก่าที่คุณกันธราบอกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้ไปดูสักหน่อย หุ้นที่จะถูกคัดออกนะฮะจากการคำนวณในดัชนี MSCI Global Standard รอบนี้มีอยู่ สี่ หุ้นประกอบด้วย
ก็หุ้นที่ถูกคัดออกนะครับจาก MSCI Global Standard นะครับ ประกอบด้วย เอ ดับเบิลยู ซี อี เอ จี พี เอส ซี แล้วก็ ไอ วี แอล ครับ
ในส่วนของ MSCI Global Small Cap มีหุ้นไทย นะฮะ ที่ถูกคัดออกมีอยู่หลายหุ้น อันนี้คัดออกก่อน Global Small Cap มีใครบ้าง
ที่ถูกคัดออกนะครับในส่วนของ Global Small Cap นะครับก็จะมี บี เอ เอฟ นะครับ บี วาย ดี อี พี จี Next Ori นะครับแล้วก็ พี ที จี แล้วก็มี อาร์ บี เอฟ รวมถึง ธานี เอส ซี เอส เจ ดับเบิลยู ดี Sky เอส เอ็น เอ็น พี แล้วก็ไทยคมครับ
ส่วนหุ้นที่ถูกนำเข้ามาใน Global Small Cap ก็จะมีอย่าง อี เอ นะฮะที่ตกชั้นลงมาจาก Global Standard ก็ลงมาอยู่ใน Global Small Cap แต่ที่กลับเข้ามาใหม่เลยจะมี
อืม
บี เจ ซี Karmart และ ที แอล ไอ
ครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ก็ระบุนะครับถึงกรณีที่ MSCI จะลดน้ำหนักหุ้นไทยวันนี้ ซึ่งรอบนี้เนี่ย MSCI ลดน้ำหนักหุ้นไทยรวมถึงตลาดหุ้นในอาเซียนด้วยแต่เมื่อดูตั้งแต่ช่วงต้นไตรมาสสามที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ในส่วนของ MSCI อาเซียน โดยรวมถือว่าปรับตัวได้ดีก็คือ outperform MSCI กลุ่มอื่นที่เป็น emerging market ด้วยกัน
อืม
รวมถึงปรับตัวได้ดีกว่า MSCI World Index ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ซึ่งรอบนี้ก็อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่หุ้นอาเซียนจะโดนลดน้ำหนัก
ครับ
ขณะที่นักวิเคราะห์เองนะครับเริ่มมีการยกน้ำหนักตลาดในอาเซียนขึ้นเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์เป็นต้น สำหรับการลดน้ำหนักนั้นคาดว่าเม็ดเงินจะอยู่ที่
นะครับ ในส่วนของการลดน้ำหนักนะครับคาดว่า
สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ
ใช่ครับ อยู่ที่ทางด้าน จี พี เอส ซี เอ เอส ดับเบิลยู แล้วก็ อี เอ รวมถึง ไอ วี แอล
ซึ่งก็แน่นอนว่าทั้งสี่หุ้นนี้นะฮะก็มีการซึมซับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเข้ามาพอสมควรแล้ว
อืม
ดังนั้นในมุมของการวิเคราะห์ก็เชื่อว่านักลงทุนเองเตรียมหาจังหวะในการเข้าซื้ออยู่ โดยให้แนวรับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับไว้ที่ หนึ่งพันสาม ร้อยสี่สิบห้า
ครับ
จุดนะฮะ แล้วก็แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุด ทางนี้คาดการณ์ว่านักลงทุนสถาบันเองเนี่ยจะเข้าทยอยสะสมนะครับ หุ้นอย่าง จี พี เอส ซี หุ้น เอ เอส ดับเบิลยู ขณะที่ ไอ วี แอล ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่น่าสนใจ วันนี้ก็ถือว่ามาวัดพลังกันละคุณจตุพร
ครับ
วัดพลังว่าฝรั่งที่เขาจะขายตาม
ใช่ครับ
MSCI Rebalancing
อืม
กับกองทุนในประเทศ
อืม
นะฮะที่ก็ดูว่ามีการตะเตรียมกระสุนกันเอาไว้เนี่ยจะเอาอยู่รับไหวหรือไม่
อ่า นะครับ แต่ว่าก็มีข้อมูลนะครับ คุณบุรพา
อืม
จากแหล่งข่าวของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าบลจเนี่ย
ครับ
เขาก็มองว่าในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนของกองทุนรวมหุ้นไทยในอุตสาหกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ให้น้ำหนักนะ
อืม
สำหรับประเด็นดังกล่าวมากนักในการบริหารจัดการพอร์ตการลงทุน โดยผู้จัดการกองทุนจะเน้นในเรื่องของราคาหุ้น แล้วก็ภาพรวมของธุรกิจหุ้นนั้นๆ
อืม
รวมถึงเป้าหมายในการเข้าไปลงทุนด้วย
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับ หากมีหุ้นไทยที่พื้นฐานดีราคาเหมาะสม แล้วก็อยู่ในเป้าหมายการลงทุนถูกคัดออกจาก MSCI Global Standard เนี่ย อาจจะเป็นจังหวะที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นนั้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า ตรงนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะ
ครับ
คือเขากำลังจะบอกว่าขายมาสิ
อ่าใช่
ไอ้ตามการลดน้ำหนักของ MSCI เนี่ย ขายมาสิ เดี๋ยวจะรับเอง
ถูกต้อง
นะ บนเงื่อนไขว่าต้องเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง มีราคาค่างวดที่เหมาะสม
ครับ
และก็อยู่ใน universe ของการลงทุน
อืม
ขายมาเท่าไหร่เดี๋ยวจะซื้อให้ดู
อ่าใช่
อย่างนั้นหรือเปล่า
อย่างที่คุณคุณกันทราบอกว่า เอ ดับเบิลยู ซี เขาก็รับเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
อืม
อ่ะโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูช่วงปิดตลาดวันนี้ แต่ก็อย่างว่าซาวเสียงมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบสักเท่าไหร่แล้วมองในมุมกลับ น่าจะเป็นเรื่องดีนะฮะ การปรับลดครั้งนี้มันเป็นกรรมเก่าอย่างที่คุณกันธราว่าใช่ไหม
ครับ
นะงั้นกรรมเก่าเนี่ยมันก็ต้องชดใช้ แต่วันนี้โดยรวมนะฮะ ภาพรวมสถานการณ์มันดีขึ้นแล้ว
อืม
ฉะนั้นถ้าครั้งนี้จะเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย นั่นก็แปลว่าครั้งหน้ามันต้องมีการเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ครับ
ฉะนั้นก่อนเขาจะเพิ่มเราก็ซื้อดักไว้ก่อนดีไหม
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เลยนะฮะ เผื่อรอรับการเข้ามาลงทุน
อืม